ยอดตั๊กแตนเราพี่น้องจ๋าได้มาแล้วกำหนึ่งเก็บพอกินจ้ะนี่ อ้าวโชคดีจังเลยพี่น้องจ๋า เดินมาเจอผักตั๊กแตน กำลังแตกยอดอ่อนๆเลยโว้ยพอดีเลยไปกินกับ น้ำยาขนมจีนพี่น้อง เนี่ย กำลังแตกยอดอ่อนๆเลยอ่ะโดนฝนโดนฝน จ้า กำลังโหอะไรเป็นดอกละ สงสัยฝนบ่ตกพี่น้องจ้า เขาก็เลย จะช่อดอกละ ไม่มีใครมาเก็บให้เขาแตก ได้ไปวันนี้จะทำ โอ้ดู ได้ทั้ง ผักนะพี่น้อง ผักอ่ะ โอ้ขึ้นล้าตัวนี้พี่น้อง ขึ้นล้าบ่เอา หืม กันแตกยอดกำลังสวยอ่ะ นี่คือผักหญ้าตั๊กแตนนะจ๊ะ นี่ พอได้กินอยู่พี่น้องแต่ โอ้สวยเลยจ้ะ ฝนตกใส่ เลยหยอดอ่อน ว้ากำลังเดินมาอีกอะ ได้ผักแซ่บไปกิน คล้ายๆถั่วพูเลยเด้อพี่น้องเนี่ยรสชาตินี่จ้ะ รสชาติถั่วพูเลยเด้อจ้า เราเก็บยอดแบบเนี้ย เดี๋ยวเขาก็แตกอีกพี่น้อง ยิ่งเก็บยิ่งแตก ขึ้นทุกปีไม่มีตายหูยนี่อ่อนมากเลย นี่นี่นี่ นี่นี่อ่อนมากเลยจ้ะ พอแล้วพอแล้วพอได้กินละ นี่ยิ่งอ่อนเลยจ้ะนี่ นี่เขากำลังเป็นดอก ตะแปะนะพี่น้องจ้ะ พอให้เป็นดอกแต่เขาก็บ่ขึ้นใหม่ เขาลากเก่าขึ้นอยู่นั่นจ้ะ เขาไม่แผ่พันธุ์ด้วยเม็ดเลยอ่ะ เขาจะ รากเก้าขึ้นเขาก็ขึ้นนี่แต่ เขาปล่อยให้เป็นดอกเป็นหยัง เขาก็บ่แผ่โอ้โหไอ้ตรงนี้ยอด วันนี้อวบมากเลย จ้ะ รสชาติเหมือนถั่วพูเลยนะจ้าเนี่ย ใครไม่เคยกินก็ลองเก็บมากินจ้ะ ได้ละได้ถั่วพูไปกินแล้ววันนี้ นี่จ้า ผักอร่อยที่สุดใช้แทนถั่วพูจ้ะพี่น้อง ผักยอดผักตั๊กแตนอร่อยวันนี้จะไปกินกับน้ำยาขนมจีนจ้า
หมาวิ่งใส่ตกใจ สวยมาก
ว้าวนี่คือฟาร์มม้าเขาสวย ม้าวิ่งใส่เมื่อกี้ตกใจเลยจ้ะ ฟาร์ม ไม่ใช่ ไร่เขาก็จะปลูกม้าแบบนี้ดูมองม้ามองควายใหญ่เลย ธรรมชาติงามๆว้าว นี่จ้ะ ข้างๆก็เป็นไร่ข้าวบาเล่ นี่แหละบ้านฉันติดป่า แบบนี้พี่น้องจ้ะ ข้างก็จะเป็นป่า ว้าวปีนี้เขาไม่เขาไม่ได้ปลูกไอ้ นั่นน่ะ เขาเรียกอะไร ชมบรรยากาศ บ้าน ไร่บ้านนากับฉันนะพี่น้องจ้ะ นี่คือกุหลาบป่า นี่จ้ะ ดอกงามมากเลยนี่ ว้าว ตรงนั้นก็จะเป็นคอกม้า ชมวิว ชมบรรยากาศ บ้านนา บรรยากาศบ้านนอกที่ฉันอยู่พี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นเชอรี่ป่า อันนี้ฉันกำลังลุ้นว่ามันคือลูกอะไร นี่ ใช่ว้าวมันใช่ลูกอันนั้นแน่เลยพี่น้องนี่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  มันเป็นพันธุ์สีแดง ว้าวลูกโตแล้ว เนี่ย เขาจะเรียก เขาเรียกลูก มะทันบอกทัน เนี่ย บอกทันป่าเนี่ยพี่น้องรอ รอให้เขา สุกแล้วเรามาเก็บนี่ต้น ว่าสูงอยู่นะฉันจะเก็บถึงไหมเนี่ย นี่รอให้เขาแก่ก่อน เก็บไปดองนะพี่น้อง มันเปรี้ยว เราเก็บไปดอง จ้าพี่น้องจ๋ามากิน น้ำยาขนมจีน ตีนไก่ กับ นี่ผัก ผัก กับตั๊กแตน กินกับย่าตั๊กแตนอืมมัน รสชาติถั่วพู นี่พี่น้อง ย่าตั๊กแตน อร่อยมาก ถ้าใครไม่เคยกินก็ลองเก็บมากินได้พี่น้อง มันมาก รสชาติ เก็บมาแล้วก็มากินเนี่ย น้ำยาขนมจีน น้ำยาตีนไก่จ้า นี่ลักษณะ กรอบมันโดนฝน ก็เลยอ่อน อืมอร่อยจ้ะ มันย่องย่อง อืม แซ่บพี่น้อง เราต้องเก็บแบบ อ่อนๆนะพี่น้องจ๋า เก็บแบบอ่อนๆข้างบ้านฉันเป็นดอกเลยเหรอ เพราะว่าฝน ฝนมานานหรอกเขาเลยออกดอกเลยพี่น้องจ๋า ถ้าก็กินได้ จนไก่ละลายในปาก คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้แล้วจะพี่น้องจ๋าขออนุญาตไปกิน น้ำยาขนมจีนตีนไก่มันต้องดูดพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมันสิ อืมกะ มาให้พี่น้องเบิ่งว่าเก็บมาแล้วก็มากินจ้ะ แซ่บ รสชาติเหมือนถั่วพู เขากินถั่วพูรสชาติเป็นสันไหนจ้ะ กินอีกคำนะ อืม แซ่บ